สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ แปด เดือนสี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกับแนวทางนิเคอิเช้า vip แล้วก็นิเคอิบ่าย vip นะครับ กับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้าคัดได้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับแนวทางนะครับ สำหรับผลออก นิเคอิเช้า vip นะครับ ออกศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด นะครับแต่ว่าใครได้ดูคลิปนะครับผมเน้นในที่หนึ่ง นะครับแล้วก็ระวังเลขเจ็ดนะครับตัวที่ระวังก็คือเลขเจ็ดมานะครับ ก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับส่วนจุดวินก็มีเลขเก้าตัวเดียวนะครับ ผมเน้นในที่เลขหนึ่งนะครับจับที่หนึ่ง เก้าเน้นในที่หนึ่ง เก้านะครับแต่มันมาที่เลขเจ็ด ถ้าจับเจ็ดก็เจ็ด เก้าด้วย ถ้าสมาชิกจับนะครับเจ็ด เก้า หก เก้านะครับ ก็ถือว่าเข้าที่เจ็ดวิ่งรูดนะครับแต่ว่าใครดูแนวทางของผมนะครับ ผมอัดคลิปไปแล้ว เหมือนเดิมนะครับ ก็เลยต้องมานั่งอัดใหม่ ครับก็มาตามกันต่อสำหรับผลนิเคอิบ่าย vip ผลออกหก แปด หก สอง เจ็ด ห้านะครับชุดวินมาหมดเลยนะครับมาตรงๆเลยนะครับใครนำไปวิน ก็หก สอง เจ็ด ห้า นะครับ ส่วนวิ่งโลดนะครับวิ่งลูดก็เข้าทั้งหกทั้งเจ็ดเลยสองตัวเลยนะครับนำตัวไหนไปวิ่งไปลูดก็เข้าหมดนะครับ ส่วนตัวเจาะเข้าที่หก สองนะครับหก สองบน ก็เสียดายมาสามตัวผมจับให้ที่ห้า หก สอง ห้า หก ห้า ห้า หก สองแล้วนะครับมันเป็นเลขแปด แล้วก็ถือว่าแนวทางนะครับก็ถือว่าเข้านะครับวิ่งโลดนะครับส่วนตัวเจาะเข้าบายนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางในวันที่ วันที่เก้า กับวันที่เก้า เดือนสี่ สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นิเคอิเช้า vip นิเคอิบ่ายvip กับสองแนวทาง ครับก็มาดูชุดวินวันนี้นะครับสำหรับ นิเคอิเช้าvip นะครับนิเคอิเช้าvip ชุดวิน ศูนย์แปดหนึ่งเก้าหกนะครับ ศูนย์แปดหนึ่งเก้าหก เลขเด่นผมให้ที่ศูนย์กับแปด กับศูนย์กับแปด ส่วนตัวที่ผมเน้นให้นะครับเน้นให้วันนี้ก็ เน้นให้ที่เลขศูนย์แล้วกันนะครับ เก้า จับไปสองชุดนะครับ จะเป็นศูนย์ก็จะเป็นผมจับไปที่ศูนย์เก้า ส่วนเลขแปดผมจับไปที่แปดหนึ่งหนึ่งแปด สามตัวนะครับ <coughs> จับให้ที่ หกหนึ่ง แปด แล้วก็หกศูนย์เก้า ครับชุดนี้นะครับสามตัว สองตัวก็สองชุดนะครับไม่ต้องเน้นหรอกเนาะนะครับตัวที่ผมเน้นก็ เน้นในที่เลขแปด แปดก็มีแปดหนึ่งนะครับชุดบิน ใครต้องการเพิ่มเติมจับเอาในชุดบินนะครับสำหรับนิเคอิเช้าvip ครับไปกันต่อที่นิเคอิบ่ายvip นะครับ ผมไปที่ แปดเก้าเจ็ดสี่ห้า เลขเด่น แปดกับเก้า ก็เจาะไอสองชุดนะครับเจาะที่แปดเจ็ด แล้วก็เจ็ดเก้า ต้องการเพิ่มเติมจับเอาในชุดวินเลยนะครับ สามตัว สี่แปดเจ็ด สี่เจ็ดเก้า นะครับสองชุด มันชนกันที่เลขแปดนะครับ ชนที่เลขแปด ไม่ ก็ ระวังเลขเด่นมาด้วยกันด้วยนะครับสำหรับแนวทาง เนี่ยแปดมันมาทั้งสองตัวเลยจะเป็นศูนย์แปดหรือศูนย์เก้าหรือแปดเก้านะครับ ตัวนี้ผมก็เน้นในที่เลขแปดเหมือนกันนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ กับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่เก้าเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่าน